บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ดูบูย่า ได้เปรียบในเรื่องของร่างกายเลยครับ กลับมาตั้งกันใหม่ที่พรรษาสั้นๆที่ คิมฮยองมิน รามินครับ เข้าตรงกลางมาบุรีรัมย์ก็ยังเจาะไม่ได้เช่นเดิมเลยครับ ธีรทรบุญมาทัน ธีรทรเห็นช่องนี้แม่รามินแล้วพลิกสวยเลยครับผ่าขึ้นมาตรงนี้ข้างหน้ามี2เลยฮะได้โยนมาตรงนี้ดูบูย่าโอ้โหเรียบร้อยเลยครับแม่เอาจนได้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะ
โอ้โหเอาจนได้เลยนะฮะดูบงย่านะครับก็สุดยอดทีเดียวเชียวนะครับก็ สวยงามทีเดียวเชียวนะครับก็ เป็นโลกตีเสมอนะฮะในนาทีที่28แล้วก็ ดูบงย่า
ลูกนี้ต้องชมทางฝั่งทางเซราเยฟเลยครับโอ้โหพลิกจังหวะเดียวนี่หายเลยฮะ แข่งกัน นี่ฮะ พลิกจังหวะเดียวหายครับหลบมา2ข้างหน้าเนี่ยมีดูบูย่าอยู่ตรงนั้นเลยครับจุดนัดพบพอดีฮะ
ดู
โขกย้อนทางเข้าไปครับเรียบร้อยครับ บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับตีเสมอคิฉีเอสซีครับ1-1ครับผม จากดูบูย่าครับ
เบอร์26ดูบมย่านะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเบอร์26ดูบมย่านะฮะ ก็ มองเปลี่ยนทางสวยงามทีเดียวเชียวมาดูภาพช้า ผู้รักษาประตูนะครับผมปาวโลนะครับก็เอาไม่อยู่นะครับ